สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับอยู่ใน Big Gun Funny Channel ครับผม วันนี้นะฮะผม อยู่ไกลเลยทีเดียวนะฮะผมอยู่ที่ จังหวัดพังงานะฮะแล้วบริเวณที่ผมนั่งอยู่นี้นะครับก็คือ ศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลนะครับในฐานทัพเรือพังงานะครับ ตรงนี้ก็จะติดกับหาดนะฮะของบริเวณ เขาหน้ายักษ์นะฮะที่เห็นอยู่นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะพอมานั่ง อยู่บริเวณนี้นะครับมันก็นึก ย้อนกลับไปในอดีตนะครับซึ่ง บริเวณนี้นะฮะเคยเกิดเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิ นะครับ ถึงแม้เวลามันจะล่วงเลยไปประมาณ19เกือบจะ20 ปีแล้วนะฮะมันก็ยังทำให้ผมเนี่ย นึก ย้อนหลังไปถึงเหตุการณ์ในวันนั้นได้นะฮะ ซึ่งก็ จากเหตุการณ์นี้นะฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ย นะครับประมาณ 5,000 กว่าคนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็หนึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยนะครับก็ มีทั้งคนที่ผมรู้จักด้วยที่เสียชีวิตนะฮะ แต่ที่มันแปลกนี่ก็คือ มันมีคนที่ รอดชีวิตนะฮะซึ่งเป็นคนสนิทของผมด้วยนะฮะที่รอดชีวิตในเหตุการณ์นั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะที่เกริ่นมาเนี่ยก็ นะครับพอวันนั่งตรงนี้ก็รู้สึกนึกย้อนไปในอดีตนะฮะก็เลยอยากจะทำ คลิปนี้ขึ้นมานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่รอดชีวิตนะฮะซึ่งเป็นคนรู้จักของผมเองนะฮะคนสนิทนะครับ ซึ่งเส้นลายมือของเขาเนี่ยนะฮะก็ มีเส้นลายมือก็เรียกว่าเทพคุ้มครองนะฮะหรือว่าบางคนก็เรียกว่าเส้นเทพพิทักษ์นั่นเองนะฮะ ตรงนี้นะครับมันก็เป็นเรื่อง แปลกนะครับแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วพอมาดูจาก สถิติจาก ที่นักพยากรณ์หลายๆคนทำนายมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างตรงนะครับสำหรับคนที่มีเส้นลายมือเทพพิทักษ์นะฮะหรือเทพคุ้มครองนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ก็อยู่ในวิจารณญาณของท่านผู้ชมนะฮะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้ก็เอามานำเสนอให้กับ ท่านผู้ชมนะฮะลองเช็คดูนะครับว่าตัวเองเนี่ย มีเส้นลายมือเทพพิทักษ์หรือเทพคุ้มครองหรือเปล่านะฮะ เมื่อพร้อมแล้วนะฮะเพื่อนๆลอง ยกมือขวาขึ้นมาดูนะครับแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ที่เราจะรู้จักเส้นเทพคุ้มครองนะฮะหรือเทพพิทักษ์เนี่ย ให้เพื่อนๆแบมือออกมานะฮะ เรามารู้จักกันก่อนนะครับ เส้นหลักๆของลายมือคนนะฮะก็ตรงนี้นะครับนี่ที่ลากมา จากบริเวณ นิ้วโป้งนะครับ ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะฮะลากมาเนี่ยตรงนี้ก็คือเส้นชีวิต นะครับ ถัดมาตรงนี้นะฮะนี่เส้นนี้นะครับนี่ ก็คือเส้นสมองนะฮะ แล้วก็บริเวณ เส้นนี้นะฮะลากมาเนี่ย ก็คือเส้นใจนะครับผม ตรงนี้ก็คือเนี่ยเส้น3เส้นหลักในลายมือของทุกคนนะซึ่งจะต้องมีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะเรามาเช็คกันดูว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเส้น เทพพิทักษ์หรือเทพคุ้มครองหรือเปล่านะฮะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราดูจากลายมือนะฮะเส้นหลักแล้วนะครับ เส้นเทพคุ้มครองเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่บริเวณ นิ้วโป้ง นะครับนิ้วโป้งเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเส้นที่ ลากขนานนะฮะลากขนานกับ เส้นชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยแหละ นะครับเนี่ยจะลากมาแบบนี้นะฮะเนี่ย นะครับ ลากมาแบบนี้นะฮะ นี่บางคนยาวบางคนสั้นนะครับ ก็จะอยู่ระหว่างเนี่ยจะลาก ขนานมากับเส้นชีวิตแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับเนี่ย ตามที่ผมเขียนรอยประเนี่ยนะฮะ นะครับผม ตรงนี้แหละเขาเรียกว่า เส้นเทพคุ้มครองนะฮะหรือเทพพิทักษ์ พอเพื่อนๆนะฮะเช็ค บนลายมือแล้วนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ย มีเส้นเทพคุ้มครองนะฮะ ความหมายมันคืออะไรนะครับเขาบอกว่าเส้นใครที่มีเส้นนี้นะฮะ ยิ่งยาวนะครับยิ่งดีนะบางคนเนี่ย ลากยาวมาเกือบถึงข้อมือเลยยิ่งดีนะครับ ยิ่งชัดลึก ยิ่งดีนะฮะใครที่มีเส้นเนี้ยนะฮะเปรียบเสมือนคนที่แบบตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เลยนะเพื่อนๆนะฮะ บางทีเนี่ย เดินทางไปด้วยกันกับคนอื่นนะฮะ รถไปเกิดอุบัติเหตุนะฮะ คนอื่นเสียชีวิตนะครับ แต่คนที่มีเส้นเนี้ย ส่วนใหญ่มักจะรอด นะฮะอันนี้ก็เรื่องแปลกนะครับแต่ก็ ใช้วิจารณญาณด้วยนะฮะ คือเขาบอกว่าอาจจะเป็นผลบุญนะฮะมาจากชาติก่อนเนี่ย <coughs> คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบ ทำบุญสุนทานนะฮะ ให้ทานนะฮะชอบ ช่วยเหลือสัตว์ต่างๆนะฮะให้ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาต่างๆนะครับหรือว่าแม้กระทั่งคนยากไร้เนี่ยคุณเป็นคนชอบ ทำบุญทำทาน นะฮะผลบุญเลยมา เกิดที่ชาตินี้นะฮะทำให้ คุณเนี่ย มีพรสวรรค์นะครับเขาเรียกว่าพรสวรรค์ติดตัวมานะครับแล้วก็เป็น เส้นที่เปรียบเสมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ในตัวนะครับ สำหรับศาสตร์ของลายมือนะครับก็ อย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะฮะ ใครที่ยิ่งมีเส้นเนี้ยชัดลึก ยิ่งดี นะฮะหรือว่ายาวมาถึงข้อมือเลยเนี่ย นะครับยิ่งดี นะครับ สำหรับเส้นเทพคุ้มครองนะฮะหรือเทพพิทักษ์เนี่ย ไม่ได้โดดเด่นนะฮะในเรื่องของ ความแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างเดียวด้วยนะฮะทุกครั้งเนี่ยเมื่อคุณแบบตกทุกข์ได้ยากนะฮะหรือ ลำบากเนี่ย มักจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะฮะให้ความอุปถัมภ์อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับบางคนนะฮะประกอบธุรกิจต่างๆนะฮะ แล้วล้มแบบล้มอ่ะนะฮะบางคนถึงขั้นล้มละลายต่างๆนะฮะ ก็จะมีคนที่จะ ให้ความช่วยเหลือนะครับในธุรกิจนั้นๆนะฮะอาจจะมา ร่วมหุ้น กับคุณนะฮะหรือว่า มีการให้ ยืมเงินต่างๆเนี่ย จนคุณเนี่ยสามารถกลับลำ นะฮะไปสู้กับธุรกิจของคุณได้ใหม่นะฮะ เวลาเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะฮะ อย่างที่เพื่อนผมเนี่ยคนสนิทของผมเนี่ยนะฮะเกิดเหตุไม่คาดฝันนั่นก็คือคลื่นยักษ์สึนามิเนี่ยนะครับ เขาก็เป็น หนึ่งคนนะฮะที่รอดชีวิตมาได้ผมได้สอบถามเขาเนี่ย ปลิวไปกับคลื่นเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะไม่สามารถที่จะต้านทานแรงพายุยักษ์อันนี้ได้เลยคลื่นยักษ์อันนี้ได้นะฮะ ตัวเขาเนี่ยไปกระแทกกับ โอ้ไม่รู้อะไรนักหนาแหละนะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็น ตึก ต่างๆเนี่ยนะครับ แต่เขาก็บาดเจ็บ นะฮะแต่สุดท้ายเนี่ย รอดชีวิตนะฮะให้เขาบาดเจ็บแต่ก็รอดชีวิตกลับมาได้นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ แปลกแต่จริงนะครับเพื่อนๆสำหรับเส้นเทพคุ้มครองนะฮะหรือเทพพิทักษ์เนี่ยนะครับ พอเพื่อนๆเช็คจากลายมือตัวเองแล้วเนี่ยนะฮะบางคนเนี่ย มีมากกว่า1เส้นนะครับ อันนี้ถามว่าดีไหมฮะตอบเลยว่าดีมากนะครับ เหมือนเพื่อนๆ คล้องพระนี่แหละนะฮะ บางทีอาจจะ พระองค์นี้นะฮะอาจจะโดดเด่นอีกด้านหนึ่งนะฮะพระองค์ที่2เนี่ยโดดเด่นอีกด้านหนึ่งแต่สุดท้ายเนี่ย พระทั้งหมดเนี่ยก็ช่วยกันคุ้มครองเพื่อนๆนะฮะเหมือนกันเลยคนที่มีเส้นลายมือของเทพคุ้มครองเนี่ยนะฮะ ยิ่งมีหลายเส้นนะครับยิ่งดีนะครับเหมือนมีเทพหลายองค์เนี่ยคอยคุ้มครองคุณอยู่ นะครับ ตรงนี้นะฮะเส้นเทพคุ้มครองหรือเทพพิทักษ์เนี่ยนะฮะ บางทีเนี่ย เราเกิดมานะครับมันไม่มีมากับตัวก็ได้นะ แต่ระหว่างทางที่คุณได้ใช้ชีวิตไปเนี่ยนะฮะคุณก็ได้ ทำบุญทำทานต่างๆนะสะสมบุญมาเรื่อยๆนะฮะบางทีมันขึ้นมาเองได้ นะฮะขึ้นมาเองได้นะครับสำหรับเส้นเทพคุ้มครองนะฮะบางคนเนี่ย มันไม่ได้ลากมาตั้งแต่โคนนิ้วโป้งลากยาวมาถึงข้อมือเลยนะฮะแต่มันมาโผล่อยู่บริเวณกลางๆและนะฮะกลางๆ นะครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ ความหมายมันคืออะไรหมายความว่า ในช่วงเริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่ๆเนี่ยนะฮะคุณอาจจะต้องต่อสู้บากบั่น นะครับล้มลุกคลุกคลานไปบ้างนะครับแต่เมื่อมาถึงคุณถึงวัยกลางคนแล้วเนี่ยนะครับ บุญที่คุณสะสมมาเนี่ยตอนนี้เอาละพูดง่ายๆคือ เทพเริ่มทำงานแล้วนะฮะแต่เป็นเรื่องที่เขานักพยากรณ์ต่างๆเนี่ยเขาได้วิเคราะห์กันมาแล้วนะครับก็คือช่วงบั้นปลายชีวิตของคุณเนี่ยระหว่างกลางชีวิตเนี่ยจนถึงบั้นปลายเนี่ยคุณก็จะไม่ลำบากเหมือนตอนช่วงเริ่มต้นแล้วแหละนะฮะ อันนี้ก็ เป็นไปได้หมดนะฮะสำหรับเส้นนี้นะครับก็ต้องมาวิเคราะห์ที่ลายมือกันดูว่าลายมือของเพื่อนเนี่ยมีไหมนะฮะและเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับเมื่อเรารู้จักเส้นเทพพิทักษ์นะฮะหรือเทพคุ้มครองแล้วนะครับนี่ นะฮะบางคนนะไปดูผิดนะครับผม นะไปดูเส้นที่แบบคล้ายๆกับเส้นเทพพิทักษ์นะฮะแต่ก็จะอยู่บริเวณ นะฮะ ด้านในแบบนี้นะฮะ ขนานมาเหมือนกันเลยนะฮะแต่ดูผิด เส้นนี้นะฮะถ้ามีเส้นนี้เนี่ยก็คือไม่ใช่เส้นเทพคุ้มครองนะครับเขาเรียกว่า เส้น วาสนานะฮะ ความหมายของเส้นนี้นะฮะที่ผมต้องพูดเนี่ย ก็คือบางคนเนี่ย ดูผิดนะครับดูผิด นะครับสำหรับเส้นวาสนาเนี่ยคนที่มีเนี่ยผมพูดให้ฟังเลยก็ได้ความหมายคืออะไรนะครับหมายถึงว่าคนที่มีเส้นนี้นะครับ ถึงจะชื่อว่าเส้นวาสนาก็จริงแหละแต่ความหมายของเนื้อดวงเนี่ยคือคุณจะต้องเป็นคนที่ พูดง่ายๆคือเป็นหัวหน้าครอบครัวนะฮะเป็นคนที่ หัวเรี่ยวหัวแรงในการหาเงินมาจุนเจือครอบครัวนะครับพูดง่ายๆเลยคุณเป็นพี่ใหญ่ในการหาเลี้ยงครอบครัวนั่นเองนะครับผม เส้นวาสนานะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เงินที่เลี้ยงดูบิดามารดานะฮะหรือว่า ญาติพี่น้องด้วยบางทีนะฮะหรือว่าครอบครัวของคุณนะลูกเมียนะฮะต่างๆเนี่ยนะครับคนที่มีเส้นเนี้ยนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง นะในการหาเงินเข้าบ้านนั่นเองนะฮะ ก็ ดีนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเราก็เป็นคนกตัญญูรู้คุณนะฮะแต่เราก็อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงในการที่จะเป็น หัวแรงหลักนะฮะในการหาเงินเข้าบ้านนั่นเอง สุดท้ายครับผม เมื่อเราตรวจเช็ค เส้นลายมือของเราแล้วนะฮะไม่ว่าจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย เราก็ต้องทำมาหาเลี้ยงตัวเองอยู่แล้วนะครับทำมาเราต้องมี ทุกคนจะต้องมีอาชีพนะครับทำมาหากินนะครับไม่ว่าเนื้อดวงมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับมันก็ต้องทำมาหากินกันทุกคนนั่นแหละนะครับใครที่ไม่มีเทพคุ้มครองนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับเพียงแต่ว่าทุกท่านเนี่ยก็อย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ แนะนำเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเส้นลายมือนะฮะเทพพิทักษ์หรือเทพคุ้มครองนะครับแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะท่ามกลางบรรยากาศ ทะเลแบบนี้เลยนะฮะก็สูดอากาศนะครับสดชื่นนะครับบริเวณที่จังหวัดพังงาแห่งนี้นะฮะก็สวยงามนะครับสวยงามร่มรื่นดีนะครับเป็นจังหวัดที่ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับก็แนะนำครับผมใครมีเวลาก็ไทยเที่ยวไทยนะฮะมา อุดหนุนเศรษฐกิจของประเทศไทยเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ